สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับกฎหมายนะคะแล้วก็องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจ ในเรื่องของกฎหมายนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะพศสองห้าสี่สามมาตราสามแล้วในพระราชบัญญัตินี้เราก็มาดูก่อนนะคะว่ากล่าวถึงใครบ้างในคำว่าวิสาหกิจนะคะก็จะหมายความว่ากิจการผลิตสินค้ากิจการในการบริการกิจการค้าส่งกิจการค้าปลีกหรือกิจการอื่นๆตามที่รัฐมนตรีประกาศใน ราชกิจจานุเบกษา ในความหมายของคำว่ากองทุนในพระราชบัญญัตินี้นะคะก็จะหมายความว่ากองทุนส่งเสริมกิจการขนาดเล็ก และขนาดย่อมนะคะองค์กรเอกชนก็จะหมายความว่าองค์กรของเอกชนที่จัดตั้งขึ้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือตามกฎหมายเฉพาะที่มีสมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่เป็นวิสาหกิจขนาดกลางหรือวิสาหกิจขนาดย่อม ในส่วนของสำนักงานนะคะก็จะหมายความว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะคณะกรรมการก็คือคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม คณะกรรมการบริหารก็จะหมายความว่าคณะกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ผู้อำนวยการนะคะหมายความว่าผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รัฐมนตรีก็จะหมายความว่ารัฐมนตรีผู้รักษาตามพระราชบัญญัตินี้สำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ในส่วนของความหมายเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจเพื่อให้ไม่ผิดนะคะไม่ผิดหมายความว่าอะไรไม่เข้าใจผิดในเรื่องของความหมายที่ตีตาบางครั้งนะคะในกฎหมายเนี่ยเราไม่ได้ไปศึกษาว่าไอ้ความหมายของตัวที่ครูได้กล่าวไปเนี่ยหมายถึงอะไรมันก็จะทำให้เราเข้าใจผิดว่า อย่างเช่นอะไรผู้อำนวยการเราอาจจะคิดว่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้แต่ในความหมายจริงๆก็คือไม่ใช่หรือว่าเราอาจจะหมายถึงคิดถึงเป็นผู้อำนวยการของบริษัทแต่จริงๆแล้วในทางกฎหมายเราก็จะต้องทำตามพระราชบัญญัติที่กำหนดในความหมายนี้เท่านั้นนะคะ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและให้เป็นนิติบุคคลก็จะมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งนะคะกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการกำหนดประเภทขนาดวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเพื่อให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจและสังคม สองนะคะกำหนดประเภทและขนาดของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่สมควรได้รับการส่งเสริมรวมทั้งเสนอแนะนโยบายแผนการส่งเสริมธุรกิจนะคะวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สามนะคะประสานและจัดทำแผนปฏิบัติงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมกับส่วนราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรเอกชนที่เกี่ยวข้อง สี่นะคะศึกษาและจัดทำรายงานสถานการณ์วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมของประเทศ ห้านะคะเสนอต่อคณะกรรมการเกี่ยวกับการปรับปรุงพระราชบัญญัตินี้รวมทั้งการดำเนินการให้มีกฎหมายใหม่การแก้ไขเพิ่มเติมหรือการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หกนะคะบริหารกองทุนตามนโยบายและมติของคณะกรรมการบริหาร เจ็ด ดำเนินงานธุรการของ คณะกรรมการคณะบริหารคณะอนุกรรมการซึ่งคณะกรรมการหรือคณะกรรมการบริหารแต่งตั้ง แปดนะคะปฏิบัติงานอื่นนะคะที่ได้ตามกฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจที่หน้าที่ของสำนักงานหรือตามที่คณะกรรมการหรือคณะกรรมการบริหารมอบหมาย เรามาดูมาตราที่สิบเจ็ดนะคะในเรื่องของสำนักงานมีอำนาจหน้าที่กระทำการต่างๆภายในขอบเขตแห่งวัตถุประสงค์ตามที่ระบุไว้ในมาตราที่สิบหกแล้วก็อำนาจหน้าที่เช่นว่าให้รวมถึงอะไรบ้างก็ไอ้นี้ก็รวมถึงหนึ่งนะคะจัดให้ได้มาถือกรรมสิทธิ์มีสิทธิ์ครอบครองหรือมีสิทธิ์ต่างๆเช่าให้เช่าเช่าซื้อ โอนหรือโอนกรรมสิทธิ์เช่าหรือสิทธิการเช่าซื้อขายหรือจำหน่ายโดยวิธีอื่นใดนะคะซึ่งสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ตลอดจนรับทรัพย์สินที่มีผู้อุทิศให้ สองนะคะกู้ยืมเงินหรือให้กู้ยืมเงินโดยมีหลักประกัน ด้วยบุคคลหรือทรัพย์สินหรือลงทุนทั้งนี้เพื่อการวิจัยพัฒนาส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นโดยรวมเท่านั้น สาม ให้ความอุดหนุนหรือช่วยเหลือเพื่อส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สี่ เข้าร่วมกิจการกับบุคคลอื่นหรือถือหุ้นในบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัดเพื่อประโยชน์แก่การส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ห้า ร่วมมือกับส่วนราชการหน่วยงานของรัฐและวิสาหกิจหรือองค์กรเอกชน ทั้งในและต่างประเทศเพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หก รับค่าตอบแทนและค่าบริการในการให้บริการภายในขอบเขตแห่งวัตถุประสงค์ของสำนักงานรวมทั้งทำความตกลงกำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับค่าตอบแทนและค่าบริการนั้น เจ็ด กระทำการอย่างอื่นนะคะบรรดาที่เกี่ยวกับ หรือเนื่องในการจัดให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของสำนักงาน กองทุนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะอยู่ในมาตรา สามสิบสอง ให้จัดตั้งกองทุนขึ้น กองทุนหนึ่งในสำนักงาน เรียกว่ากองทุนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมก็ประกอบด้วย หนึ่ง เงินทุนประเดิมที่รัฐบาลจัดให้ สอง เงินอุดหนุนที่รัฐบาลจัดสรรให้จากงบประมาณรายจ่ายประจำปี สาม เงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้มอบให้เพื่อสมทบกองทุน สี่ ดอกผลหรือรายได้ของกองทุน ห้า เงินอื่นที่ได้รับเพื่อการดำเนินกองทุน เงินทุนประเดิมนะคะตามข้อหนึ่งและเงินอุดหนุนตามข้อสองนั้นนะคะรัฐบาลพึงจัดสรรให้แก่สำนักงานโดยตรงเป็นจำนวนที่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของสำนักงาน พระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์พุทธศักราช สองสี่เก้าเก้า พระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะก็เป็นกฎหมายที่กำหนดให้ผู้ประกอบการพาณิชย์ต้องไปจดทะเบียนภายใน สามสิบ วันนะคะนับตั้งแต่วันเริ่มเปิดประกอบกิจการโดยให้จดทะเบียนณสำนักงานทะเบียนในท้องถิ่น การจดทะเบียนพาณิชย์ตามพระราชบัญญัติพาณิชย์พศสองสี่เก้าเก้าก็คือผู้ที่มีหน้าที่จดทะเบียนก็ได้แก่อะไรบุคคลธรรมดาคนเดียวก็คือกิจการเจ้าของคนเดียว สอง ห้างหุ้นส่วนสามัญ สาม นิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศที่สำนักงานสาขาอยู่ในประเทศไทย สี่ ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้า บริษัทจำกัดบริษัทมหาชนโดยบุคคลต้องประกอบกิจการค้านะคะซึ่งเป็นพาณิชย์ตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กำหนด กิจการการค้าที่จะต้องจดทะเบียนพาณิชย์นะคะพูดง่ายๆก็คือกิจการเกือบทุกกิจการนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดากิจการเจ้าของคนเดียวห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลที่มาจัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศที่มาตั้งสำนักงานในประเทศไทยก็มีหน้าที่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์รวมทั้งห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทจำกัดและบริษัทมหาชนจำกัดซึ่งประกอบกิจการนะคะก็จะต้องมีหน้าที่จดทะเบียนพาณิชย์ซึ่งจริงๆแล้วรายละเอียดปลีกย่อยนะคะค่อนข้างจะมีอพอสมควรนะคะแต่โดยข้อกำหนดแล้วก็คือเกือบทุกกิจการคราวนี้เรามาดูกิจการที่ได้รับการยกเว้นการจดทะเบียนพาณิชย์กันดีกว่าค่ะ พาณิชยกิจนะคะที่ได้รับการจดทะเบียนพาณิชย์นะคะตามทะเบียนพาณิชย์ก็ได้แก่การค้าการค้าแผงลอยพาณิชยกิจเพื่อการบำรุงศาสนาหรือเพื่อการกุศลพาณิชยกิจของนิติบุคคลซึ่งได้มีพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาตามจัดตั้งขึ้นพาณิชยกิจของกระทรวงทบวงกรมพาณิชยกิจของมูลนิธิสมาคมสหกรณ์พาณิชยกิจของกลุ่มเกษตรกรที่ได้จดทะเบียนตามปว หนึ่งสี่หนึ่งลงวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหนึ่งห้า ก็จบไปแล้วนะคะกับความรู้นะคะในเรื่องของกฎหมายและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจเป็นไงคะฟังทันไหมถ้าฟังไม่ทันลองย้อนกลับมาฟังซ้ำนะคะถ้ายังไงก็ อย่าลืมทำใบงานและก็แบบทดสอบท้ายคาบกันไว้นะคะ